ครับ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคน เพื่อนๆใน YouTube ที่นำมาดูวันนี้ก็นำมาดูแบงค์20 บาทนะครับ ใครมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ เป็นแบงค์เก่าพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ นี่แหละครับแบงค์20 บาท รัชกาลที่ 9 เก็บสะสมไว้นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนำมาให้ดูเป็นแบงค์20 บาท พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 อีกไม่นานนะครับ ก็จะหายากแล้ว ก็จะมีแต่ แบงค์10 บาท รัชกาลที่ 10 แบงค์20 บาท แบงค์10ก็จะมีแต่แบงค์20 บาท แบงค์100 บาท แบงค์50 บาท รัชกาลที่ 10 นะครับ รัชกาลที่ 9 ก็จะหายากนะครับ มาดูด้านหลังแบงค์นะครับ นะครับ <coughs> ด้านหลังแบงค์นะครับ นี่แหละครับ สวยสดงดงามนะครับ ก็ตัวหนังสือมันเล็กนะครับ ผมก็ อ่านไม่ค่อยออกนะครับ เป็น20 บาท มาดูอีกหนึ่งแบงค์นะครับ หนึ่งแบงค์นี่ก็เป็น แบงค์20รุ่นเก่านะครับ20 บาท ใครมีก็เก็บสะสมมาไว้นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนำมาให้ดูให้ชม เดี๋ยวดูด้านหลังแบงค์นะครับ นี่แหละครับ ด้านหลังแบงค์20 บาท อันนี้อีกหนึ่งแบงค์นะครับ ด้านหลังแบงค์ก็จะต่างกันนะครับ ดูด้านหน้า ครับ ใครมีก็เก็บสะสมมาไว้นะครับ อีกไม่นานก็จะหายากแล้วนะครับ เป็นแบงค์20 บาท รัชกาลที่ 9 นะครับ ดูอีกหนึ่งแบงค์ก็เป็นแบงค์ใหม่นะครับ เป็นแบงค์ใหม่ขึ้นมา พ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ 20 บาท ดูด้านหลังแบงค์ นี่แหละครับ 20 บาท เดี๋ยวมาดูด้านหลังแบงค์ ด้านหลัง นี่แหละครับ เป็นแบงค์20 บาทรุ่นเก่านะครับ ใครมีก็เก็บเอาไว้ ก็ ติดตามผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ช่องอื่นนะเขาหลอกลวง ช่องผมมาแนะนำให้ท่านเก็บเอาไว้ดู นะครับ อันนี้เป็นแบงค์10นะครับ แบงค์10 10 บาทนะครับ เป็นแบงค์10 บาท ด้านหลังแบงก์ก็จะเป็น พระรูปทรงม้านะครับ เป็นแบงค์10 บาท ครับ10 บาท ก็เก็บเอาไว้นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งแบงค์นะครับ เป็นแบงค์20ด้านหลังแบงก์ก็เป็นแบบนี้นะ 20อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่นใหม่แบงค์20 บาทพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 20อันนี้เป็นแบงค์ เก่านะครับ20เป็นแบงค์เก่า20นะครับ ดูด้านหน้าแบงค์นะครับ ด้านหน้าแบงค์20 ครับ 20เก่า2ใบนะครับ เป็นแบงค์20เก่า2ใบ แบงค์20ใหม่นี่ก็2ใบ คือ2แบงค์ 2แบงค์2ใบนี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แบงค์10บาท นี่แหละครับแบงค์10บาท ด้านหลังแบงค์ก็จะเป็นพระรูปทรงม้า10บาทนี่ครับผมชี้นี่ครับ ครับแบงค์10บาท <coughs> แบงค์10บาทแบงค์20บาทนะครับผมชื่อร่วมสำเร็จงาน อยู่บ้านจิวานอำเภอพิมายนะครับเป็นคนนครราชสีมา นะครับ ก็ติดตามหรือว่าส่งข้อความ กดไลค์กด แชร์ให้ด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่านทุกคนก็ขอขอบคุณ ที่มาดูมาชมนะครับอันนี้เป็นแบงค์ใหม่นะครับแบงค์ใหม่2ใบ แบงค์เก่า2ใบนะครับแบงค์20บาทนะครับพ่อหลวงรัชกาลที่9ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับก็ขอขอบคุณ กดติดตาม นะครับผม ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ นำให้ดูให้ชมไม่ได้มา ขายหรือว่านำมา ไม่ได้รับซื้อนำให้ดูให้ชมแนะนำให้เก็บสะสม เอาไว้นะครับทุกวันนี้หายากเลยนะครับขอขอบคุณครับผม